ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 3 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้จารย์ปาร์คเดือดเลยไม่จับมือกับกุนซือซาอุดิอาระเบียหลังจบแถลงข่าว โดยหลังจากจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ทีมสุดท้ายในกลุ่ม B ที่ทีมชาติเวียดนามบุกไปพ่ายทีมชาติซาอุดิอาระเบียไป 1-3 โดยในการแถลงข่าวหลังการแข่งขันมีการรายงานจากทางสื่อเวียดนามมาว่าปาร์คฮังซอสุดโมโห และไม่ยอมจับมือกับทางแอร์เว่เบรนากุนซือของทางซาอุดิอาระเบียซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้โดยให้เหตุผลมาว่าผู้ช่วยทีมชาติเวียดนามบ่นเกี่ยวกับผู้ตัดสินไม่ใช่คู่แข่งแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมโค้ชของทีมซาอุดิอาระเบียไปบ่นและก็แทรกแซงในเรื่องนี้และยังสามารถให้ความเห็นกับกรรมการได้อีกผมหวังเป็นอย่างยิ่งมาว่าโค้ชจะไม่ทำแบบนี้กับคู่ต่อสู้ทีมอื่นๆในการแข่งขันครั้งต่อไปนะ สำหรับทางทีมชาติเวียดนามมีคิวเปิดบ้านทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ทีมสุดท้ายกับทางทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ 7 กันยายนนะฮะที่สนามมีดินสเตเดียมจะเตะกันเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเปโตรวิชรับโตเกียวงานยากชนาธิปพลาดเล่นนัด 2 โดยทางมิไฮโลเปโตรวิชกุนซือของทางคอนซาซัปโปโรให้สัมภาษณ์ในเกมที่สามารถเอาชนะแชมป์เก่า FC โตเกียวไปได้ 2-1 ในนัดแรกของศึกลูวันคัพ 2021 รอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยรับว่าเป็นเกมที่ยากเลยนะคอนเฟิร์มชนาธิปนั้นจะไม่สามารถเล่นนัดที่ 2 ที่จะบุกไปพบกับทาง FC โตเกียวได้อย่างแน่นอน โดยกุนซือชาวเซอร์เบียระบุมาว่ามันเป็นเกมที่ยากมากเลยนะเรามีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บมากมาย 4 เกมใน 10 วันมันเป็นเกมที่ยากจริงๆแต่ผู้เล่นเป็นเราเล่นเป็นตัวเองเขาต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะ ผลของการทำดีที่สุดแล้วของเขานั้นนำไปสู่ชัยชนะอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะชนะมานัดแรกแต่พวกเรานั้นก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีนัดที่ 2 ผมต้องการเตรียมทีมให้มากที่สุดสำหรับเกมต่อไป โดยนอกจากนี้ทางมิไฮโรเปโตรวิชนั้นยังพูดถึงการบาดเจ็บของแนวรุกทีมชาติไทยซึ่งชนาธิปถูกถอดออกจากทาง 11 ตัวจริงก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นแต่สถานการณ์นั้นเราพูดไม่ได้แต่ผมก็คิดว่ามันคงจะยากในเกมต่อไปเขาอาจต้องใช้เวลาพักฟื้นเพราะเป็นที่เดียวกับตอนแรกที่ได้รับอาการบาดเจ็บเมื่อเร็วๆนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางคอนเซสโปรนั้นจะบุกไปทำศึกลูวันคัพ 2021 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กับทาง SC โตเกียวในวันอาทิตย์ที่ 5 กันยายนนะฮะจะเตะกันเวลา 16 นาฬิกาโดยผลนัดแรกนั้นคอนเซสโปรชนะไป 2-1 ถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube Channel ในครั้งนี้นะครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซามูไรช็อกโอมานแสบบุกสอยญี่ปุ่นคารังเปิดหัวรอบ 3 คัดบอลโลกในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งเกมล็อกถล่มนะฮะหลังจากทางโอมานบุกเอาชนะญี่ปุ่นได้ถึงถิ่นไป 1-0 ประเดิม 3 แต้มในเกมเปิดหัวคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบ 3 กลุ่ม B เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาโดยฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 นัดแรกของกลุ่ม B ที่สนามชูอิตะซิตี้ฟุตบอลสเตเดียมระหว่างญี่ปุ่นที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์ F บนพบกับทางโอมานอันดับ 2 จากกลุ่ม E ซึ่งเกมนี้ญี่ปุ่นของกุนซือฮาจิเมะโมริยาสึส่งชุดใหญ่ลงครบครันแนวรุกนำมาโดยยูยะโอซาโกะไดชิคามาดะเกงกิฮารากุชิและก็จุนยะอิโตะโดยครึ่งแรกเปิดฉากมาเพียงแค่13นาทีกลายเป็นโอมานที่ได้ลุ้นก่อน เอาอาราวีกระชากหลุดมาในเขตโทษก่อนจะยิงยัดเสาแรก ฮิโรกิซากาอิต้องปัดทิ้งออกหลังไป หลังจากนั้นเป็นโอกาสของญี่ปุ่นกันบ้างนาทีที่ 28 เมื่อทางจุนยะอิโตะหลุดเข้าไปซัดจ่อๆหน้าปากประตูแต่ยังติดเซฟของ อันราชิดิปัดออกมาได้ ไม่ว่าทัพซามูไรจะครองบอลได้เหนือกว่าที่ 63% แต่ก็ยังหาโอกาสในการลุ้นจบสกอร์แทบไม่ได้ท้ายครึ่งแรกนาที 15 นะฮะโอมานเนี่ยมาได้ลุ้นประตูส่งท้ายครึ่งแรกจากลูกยิงไกลของ ซาราอันยายาอิแต่บอลไม่มีน้ำหนักซูอิจิกอนดะก็ตามไปรับได้แบบสบายทำให้จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ 0-0 มาต่อกันที่ครึ่งหลังญี่ปุ่นปรับทัพด้วยการส่งเคียวโกะฟุรุฮาชิกองหน้าฟอร์มร้อนแรงจากทางเชลติกลงสนามแทนเกงกิฮารากุชิ เกมดำเนินการมาถึงนาทีที่ 53 นะฮะเมื่อผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษกับทางโอมานหลังจากบอลฉลับไปโดนแขนของ ยูโตะนากาโตโมะแต่เมื่อย้อนทางดู VAR นะฮะจะกลับคำตัดสินเนื่องจากแขนของนากาโตโมะแนบติดลำตัวไม่ได้กางออกมาแบบผิดธรรมชาติจากนั้นนาที 65 ญี่ปุ่นก็ได้โอกาสใกล้เคียงจะขึ้นนำแล้วเมื่อทางยูยะโอซาโกะได้บรรจงปั่นด้วยขวาเน้นๆในเขตโทษบอลกำลังจะเสียบเสาไกลแต่ทางอันราชิดิพุ่งปัดปลายมือไว้ได้แบบบุดหวิด 70 นาทีต่อมาเจ้าถิ่นอีกหนึ่งแนวรุกอันตรายอย่างทางทาเคฟุสะคุโบะ ลงเล่นแทนไดชิคามาดะ อย่างไรก็ตามช่วงท้ายเกมนาทีที่ 88 นะฮะโอมานทำช็อกเจ้าถิ่นขึ้นนำเป็น 1-0 เมื่อทางคาริดอันฮาจีเปิดจากริมเส้นฝั่งขวาให้กับทางอิซามอันซาบีโฉบมายิงเปลี่ยนทางเข้าประตูไป เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมญี่ปุ่นเปิดรังแพ้โอมานไป 0-1 ประเดิมคว้า 3 แต้มในครั้งนี้ ซึ่งนักเตะญี่ปุ่นที่ลงเล่นในเกมนี้นะฮะก็จะมีซูอิจิกอนดะฮิโรกิซากาอินาโอมิชิอุเอดะมายะโยชิดะยูโตะนากาโตโมะกาคูชิบาซากิวาตารุเอนโด จุนยะฮิโตะไดชิคามาดะเกงกิฮารากุชิและก็ยูยะโอซาโกะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าซามูไรก็ถือว่าช็อกเหมือนกันนะผมที่พ่ายแพ้ไป 1-0 ในช่วงเกือบจะหมดเวลาแล้วพอดิบพอดีน่าเสียดายจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ ประเดิมเฮไทยลีกเฮมิลตันซัดเบิ้ลหนองบัวทุบนครราชสีมาไป 2-0 โดยพญาไก่ชนหนองบัวพิช FC น้องใหม่ในศึกไทยลีกประเดิมเปิดซีซั่นอย่างสวยหรูเปิดรังเอาชนะสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC ไปได้ 2-0 จากการซัด 2 เม็ดของแฮมิลตันโซเรสเก็บ 3 แต้มที่สำเร็จในศึกไทยลีก 1 นัดเปิดสนามที่ทางสนามพิทสเตเดียมเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา โดยกันนี้เริ่มการแข่งขันเพียงแค่ 2 นาทีเจ้าบ้านได้ลุ้นก่อนเมื่อทางแฮมิลตันโซเรสมงบอลชงออกทางริมเส้นทางฝั่งขวาให้กับทางกิจเกษมกุมวิไลกระชากพาบอลขึ้นมาก่อนจะเข้าเขตโทษเปิดคอสเสาไปที่กลางประตูให้กับทางแฮมิลตันโซเรสได้ซัดแต่โดนบอลไม่ดีหลุดกรอบไปอย่างน่าผิดหวัง จนนาทีที่ 38 เจ้าบ้านออกนำไปก่อนเมื่อทางริมเส้นนะฮะทางขวาเปิดโด่งเข้าไปในเขตโทษลึกไปที่เสา 2 เข้าหัวของแฮมิลตันโซเรสได้ขึ้นโขกตรงตาข่ายให้กับทางหนองบัวพิช FC นำไปก่อน 1-0 จากนั้นต่อมาไม่นานนะผมเจ้าบ้านได้ประตูที่ 2 ตามมาติดๆเมื่อขึ้นบอลทางฝั่งซ้ายที่ทางบริโดโคเฮนเปิดบอลเข้ามากลางปากประตูเข้าทางของแฮมิลตันโซเรสสปีดเข้าไปแปตรงตาข่ายให้กับทางทีมหนองบัวพิช FC หนีไกลไป 2-0 จากนั้น 2 ทีมยิงกันเพิ่มเติมไม่ได้จบครึ่งแรกหนองบัวพิช FC นำนครราชสีมามาสด้า FC ไป 2-0 มาต่อกันที่ครึ่งหลังนครราชสีมามาสด้า FC เปลี่ยนตัว 2 คนรวดถอดณัฐชัยศรีสุวรรณส่งจักริดนิยมสุขลงไปแทนและก็ถอดนฤพลอารมณ์สวะส่งเดนิสวิลานูไอราลงเล่นแทนฉะนั้นเปิดเกมรุกใส่เจ้าบ้านจะต้องถอยกันลงไปรับพลวันแต่ไม่สามารถเจาะตาข่ายได้ 7-2 ต่อมาคาวาเม่อาคาลีคาลีได้มงในกรอบเขตที่เสาแรกนะฮะเปิดเข้าทางกลับซ้ายแต่ยังหลุดกรอบออกไปอีกทีมเยือนพยายามจะปรับเกมเพื่อจะเปิดเกมรุกหวังทวงประตูคืนจงได้แต่จังหวะการขึ้นเกมยังติดขัดทำให้ยากต่อการเจาะแนวรับเจ้าถิ่นที่ช่วยกันรับอย่างเหนียวแน่น นาที 89 มาโก้ซาฮาเนกนะฮะมิดฟิลด์ทีมเยือนได้ฟรีคิกทางด้านกลับขวาพยายามปั่นแล้วแต่ก็ยิงไปติดกำแพงอีกครั้งจากนั้นเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีทั้งสองทีมยิงกันไม่ได้เพิ่มเติมนะฮะจบเกมหนองบัวพิช FC เอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป 2-0 ประเดิมประวัติศาสตร์การเล่นไทยลีกหนแรกของสโมสรได้อย่างสวยงาม โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมถือว่ามาแรงนะฮะหนองบัวพิช FC จัดขนาดนี้ชนะนัดแรกเนี่ยถือว่าขึ้นตารางหัวไทยลีกเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลทีมชาติไทยของวันที่ 3 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ